สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับดิฉันแม่หมอโหรใจบุญ กันอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้ดิฉันจะมาพยากรณ์ดวงของชาวราศีตุลในช่วงเดือนตุลาคมนี้ ใครที่เกิดราศีตุลหรือลัคนาราศีตุลก็ลองเข้ามาเช็คดวงคร่าวๆได้ ว่าในช่วงเดือนนี้ดวงจะเป็นเช่นไร ดูดวงดูไว้เป็นความบันเทิงไม่ต้องจริงจังหรือซีเรียสนะคะเน้นทำนายภาพรวมไม่ได้เจาะจงเฉพาะบุคคลใดบุคคลหนึ่ง เพราะฉะนั้นให้ยึดในสิ่งที่ดวงให้คุณและให้รีบเฝ้าระวังในสิ่งที่ดวงบอกว่าไม่ดี ชาวราศีตุลในช่วงเดือนตุลาคมต้องบอกว่าเป็นช่วงที่ท่านเนี่ยนะคะ มีโอกาสนะคะถ้าที่จะมีปัญหาในเรื่องของญาติพี่น้องเกิดขึ้น มีโอกาสที่จะเดือดร้อนเพราะญาติพี่น้อง มีญาติพี่น้องบางคน จ้องจับผิดคุณ มีญาติพี่น้องบางคนไม่ชอบคุณนะคะ หรือญาติพี่น้องบางคนนำความเดือดเนื้อร้อนใจมาให้กับคุณนะคะ คุณมีโอกาสที่จะมีปัญหาหรือขัดแย้งกับญาติพี่น้องไม่ทางตรงก็ทางอ้อม รวมไปถึงนะคะ ชาวราศีตุลเนี่ยนะคะ คุณมีโอกาสได้พบเจอเพื่อนใหม่ เจอกัลยาณมิตรใหม่ๆ เจอสังคมใหม่ๆนะคะ พบเจอบัณฑิต เจอเพื่อนที่ดี เจอเพื่อนที่จริงใจ เพื่อนคนไหนที่มันมีปัญหากับเราที่มันไม่จริงใจกับเรา ก็จะมีเหตุให้เขาต้องห่างหายจากตัวเราไปเองนะคะ ก็มีโอกาสที่จะได้รับการช่วยเหลือเกื้อกูลจากเพื่อน จากฝูง จากเพื่อนร่วมงานหรือจากกัลยาณมิตรเกิดขึ้นนะคะ แต่ต้องระวังกัลยาณมิตรบางคนจะคอยทิ่มแทงข้างหลังนะคะ ในช่วงเดือนตุลาคมนี้นะคะ ดวงบอกว่าจะมีกัลยาณมิตรบางคน คอยทิ่มแทงอยู่ข้างหลัง ซึ่งอาจจะเป็นคนที่คุณไว้เนื้อเชื่อใจมากที่สุดก็ได้นะคะ ก็จะเป็นในลักษณะนี้นะ ดวงยังบอกอีกว่ามีโอกาสที่จะถูกนินทา ในทางเสียหาย ถูกใส่ร้ายป้ายสีนะคะ ถูกเอาเรื่องของเราเนี่ย ไปพูดในทางเสียหาย ดวงคุณมีโอกาสที่จะถูกหลอกถูกโกงด้วยเช่นกัน ในช่วงเดือนนี้ทำอะไรลงทุนอะไรเนี่ย กับใครก็ตามที่มันเป็นนิติกรรมคู่ค้าคู่สัญญาคู่หุ้นส่วนเนี่ย มีโอกาสถูกโกงถูกหลอกถูกเอารัดเอาเปรียบเกิดขึ้น เพราะฉะนั้นถ้ามันทำอะไรก็ตามที่มันเป็นนิติกรรมคู่ค้าคู่หุ้นส่วนแล้วมันเป็นผลประโยชน์ร่วมกันเนี่ย ก็ต้องตกลงเป็นลายลักษณ์อักษรให้ดีนะคะ กันที่จะมีปัญหาภายหลังได้ เรื่องเงินนะคะ เรื่องเงินดวงบอกว่าคุณจะมีคนเข้ามาช่วยเหลือเรื่องเงินทอง มีคนหยิบยื่นในเรื่องของเงินทองให้ นะ หรือ ทำอะไรทางการเงินมีเครดิต มีความน่าเชื่อถือมากขึ้นนะคะ มีโอกาสได้เงินมาแบบยัดเยียด ได้เงินมาแบบ ง่ายๆ มีคนหยิบยื่นการเงินการทองให้นะคะ เป็นช่วงที่เงินไม่ขาดไม้ขาดมือ ละกัน ส่วนท่านใดที่มีลูกมีหลาน ลูกหลานที่เขาสามารถเลี้ยงชีพตัวเขาได้แล้วเนี่ยนะคะ คุณมีโอกาสที่จะได้ ความโชคดีบางอย่างจากลูกจากหลาน ลูกหลานหยิบยื่น การเงินการทองให้กับคุณ เป็นในลักษณะนี้ก็ได้นะคะ ดวงยังบอกอีกว่า ดำเนินการใดๆเกี่ยวกับเงินทอง มีคนให้การช่วยเหลือ มีคนให้การสนับสนุน หรือมีคน ชวน ไปลงทุน มีคน แนะนำนะคะ ไปทำหรือดำเนินการบางอย่างเกี่ยวกับเงิน นะคะ เกิดขึ้น ชวนไปลงทุน ชวนไปทำอะไรสักอย่างหนึ่งแล้วมันก่อรายได้ก่อเงินทองเข้ามานะ ต่อมาเรื่องงานมีโอกาสเกิด ภาระความรับผิดชอบใหม่ๆ ทางการงานเกิดขึ้น เกิด อาชีพใหม่ก็ได้ ในเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งก็ได้ เกิดจ็อบใหม่ เกิดโปรเจกต์ใหม่ทางการงานนะคะ เกิดขึ้น ได้รับความรับผิดชอบใหม่ๆเข้ามา หรือมีความถนัด มีความเชี่ยวชาญในงานที่ตัวเองทำมากขึ้น ละกัน รวมไปถึงงานจะหนักจะเหนื่อยขึ้น งานจะเยอะขึ้นด้วยนะ ในช่วงเดือนตุลาคมนี้ สำหรับชาวราศีตุล คุณมีโอกาสที่จะเจอเพศตรงข้ามเข้ามาข้องเกี่ยวทางการงานด้วยเช่นกันนะคะ มีเพื่อนร่วมงานบางคนชอบคุณ แต่เขาไม่กล้าบอกคุณ จากภาษาดวงดาวนะคะ จะมีเพศตรงข้ามเข้ามาชอบคุณ หรือเข้ามาข้องเกี่ยวกับคุณทางการงาน ละกัน แล้วก็ ในเรื่องของงานเนี่ย คุณจะมีความขยันขันแข็งมากขึ้น ทิศทางในเรื่องของความรักชาวราศีตุลคนโสด คนโสดช่วงนี้มีโอกาสที่จะเจอใครสักคนหนึ่งที่มาจากการทำงาน หรือมีเพื่อนร่วมงานแนะนำใครสักคนหนึ่งให้นะคะ แล้วก็เป็นช่วงที่คนโสดนั้นมีเสน่ห์นิยม เนื้อหอม ต่อคนรอบข้าง ต่อคนใกล้ชิดคนใกล้ตัวนะ คนโสดเนี่ยนะคะ ช่วงนี้คุณจะเอาใจโฟกัสในเรื่องของงานซะมากกว่า ส่วนในเรื่องของความรักคนโสดเนี่ยนะคะ ก็ มีโอกาสมีตัวเลือก มีคนเข้ามาให้พูดคุย มีคนเข้ามาให้ทำความรู้จัก ถ้าคิดอีกแง่หนึ่งคือได้พบเจอเพื่อนใหม่กัลยาณมิตรใหม่ๆนะคะ ซึ่งเป็นเพศตรงข้ามก็ได้ นะ หรือว่าถ้ามันรู้สึกดีกับคนคนนั้นก็มีโอกาสพัฒนาความสัมพันธ์ด้วยเช่นกัน ต่อมาคนมีคู่ คนมีคู่นะ ชาวราศีตุลในช่วงนี้ คุณจะได้รับการช่วยเหลือจากคู่ครองคนรักมากขึ้น คุณกับคู่มี กิจกรรมทางการงานร่วมกัน นะคะ คุณกับคู่มีหัวคิดในเรื่องของการที่จะ ทำอาชีพใหม่ๆร่วมกัน หรือลงทุนอะไรใหม่ๆร่วมกัน หรือคุณกับคู่ กำลัง ที่จะเกิดการลงทุนที่มันเป็นคู่ค้าคู่หุ้นส่วนซึ่งกันและกันนะคะ ก็เป็นช่วงที่ได้รับการช่วยเหลือจากคู่ครองคนรักเกิด ธุรกิจร่วมกันกับคู่ คู่มาข้องเกี่ยวงานคุณ คุณไปข้องเกี่ยวงานคู่เป็นในลักษณะนี้ก็ได้นะคะ รวมไปถึงคู่จะมาข้องเกี่ยวในเรื่องของงานด้วยเช่นกัน ชาวราศีตุล คนมีคู่เนี่ยนะคะ ก็ยังบอกอีกว่าจะมีความใกล้ชิดกับคนรักมากขึ้น มีความ กลมเกลียว มีความแนบแน่นแน่นแฟ้นกับคู่ของคนรักมากขึ้นด้วยเช่นกันนะคะ ท่านใดที่มีปัญหากันอยู่นะ ในช่วงเดือนตุลาคมนี้ มีโอกาสที่จะกลับมาคุยกันนะคะ ปรับความเข้าใจกันได้ในที่สุดนะคะ ก็จะเป็นในลักษณะนี้ ต่อมาสุขภาพของชาวราศีตุลให้ระวังเลยเกี่ยวกับ คอเจ็บ ทอนซิลไทรอยด์ระบบภายในสตรี ระบบสืบพันธุ์ สิ่งแปลกปลอมบางอย่างเข้าสู่ร่างกายนะ มีโอกาสเจ็บป่วย ในเรื่องของตรงนี้ได้ รวมไปถึงต้องระวังเกี่ยวกับสายตา ความดัน ไมเกรน หลอดเลือดด้วยเช่นกันนะคะ ให้ดูแลสุขภาพให้ดีละกัน ดวงยังบอกอีกว่าชาวราศีตุลช่วงนี้นะคะ คุณจะมีปัญหาหรือมีเรื่องขัดแย้งกับผู้ใหญ่ผู้ชายนะ ผู้ใหญ่ผู้ชายคนอาวุโสกว่า คนมีหน้าที่การงานสูงกว่าคุณ มีโอกาสที่จะขัดแย้งหรือมีปัญหากับผู้ใหญ่ผู้ชายได้นะคะ เพราะฉะนั้นให้อ่อนน้อมถ่อมตนเข้าหาด้วยนะ เพราะว่าดวง บอกมาลักษณะนี้ ท่านใดที่มีหัวหน้างานเป็นผู้ใหญ่ผู้ชายเนี่ยก็ต้องระมัดระวังตัว ในเรื่องของกิริยาท่าทางหรือการแสดงออกคำพูดคำจานะ ก็หลักๆแล้วนะคะ ก็มีเพียงเท่านี้ฝากกดไลค์กดติดตามช่องโหรใจบุญด้วยนะคะ วันนี้ก็ต้อง ขอขอบคุณมากค่ะ